ไอสุโล นาย
ยิ่งยังอยู่เลย
บา ซาลาต้นรักนะ หลังซาเล่นไปแดงนะหลังซาเล่นไปแดง โยนดาไหม
ลันดาไม่น้อง
ลันดากับลันดาก็ตัวนี้
ก้าวมาก่อนลันดาจักรวาลท่านตะบอดนะครับตัว10 โลนะกล้องหนาสาราตอนลักเล่นเป็นแดงเลยนะ
ลันดาจักรวาลทรานสปอร์ตด้วยสิบล้อเล่นเป็นแดงนะเล่นเป็นแดง
ไม่เนี่ยจะขึ้นมาก่อน ได้ราคาเว้ย
ภาพจากเชียงกันนะพี่ภาพจากเชียงกัน หัวก้าวแล้ว
ตายกินข้าวได้ป่ะ แล้วก็พวกไปดิ้งมานั่งเนี่ยว่า
สำหรับลันดาตัวนี้เป็นหัวไหมเป็นหัวไหมนะจนต่างดีนะ ก็ขอบคุณ ข้อมูลจากแอดมินส่งรูปด้วยนะครับ
รอกูชนะรอ
ตัวลันดานี่ถือว่าไม่มีงานไหมนะจนต่างดีนะ ส่วนตัวโน้นชนะมาสองรางวัลหนึ่งนะเป๋ไหมนะจนต่างต่อกลางประสบการณ์ดีนะ ก็ดูอะไรดีว่านะเคยปั้นไฟกันจนมาแล้ว สำหรับตัวนี้ไม่นะไม่เคยปั้นไฟจนได้มาทีนะ
ตัวที่เก้าบอกว่าคือ ลันดาจักรวาลทรานสปอร์ตด้วยสิบล้อนะ
นี่คือลันดาจักรวาลตานสปอร์ตเป็นไงเลย10 โลนะข้องไหนอัดบานซ่าลาตอนหลักตัวนี้เล่นเป็นแดงตัวนี้เล่นเป็นแดงนะ
เอาขอ รอกล้องหนองอัดซาลาตลัก
ไม่นะจุดนี้นะ
รอการก้าวมาของโน้ตลังก้าววันชนะ ของนายเน็ตนายไหนนะครับขายกู
มีเวใจอ่ะ
จากคุณป้าไปยอมนะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับสมาชิกทุกท่านด้วยครับ
ว่ากูแรกนะกูนึงเปิดว่าเปิดรายการนะ
นี่เป็นวัวกูเล็กกูที่นึงนะ
สมาชิกนะ
เปิดวัวเปิดรายการโดยเดิมพัน120,000 บาทกับ120,000 บาทนะ
ก้าวมาก็จะมีอาจารย์ในรับเลยสมาชิกครับ ตัวพร้อมกัน
วันนี้เราอยู่ในสนามยี่ในมีสนามยี่ในนะ
กูแรกนะวันนี้มี8กูชนนะสมาชิกงัวมี8กูชนนะ
วัวตามโปรแกรม9คู่ตัดคู่ที่9พี่นะสาวเลือก8คู่ชนนะเลือก8คู่ชนนะ ตัดคู่ที่9นะครับ สำหรับวันนี้กูนำรายการพิเศษชุดก็600,000 บาท600,000 บาทนะ หนอนก็เส้นสองเส้นสี่เส้นเหมือนกัน
รอกูชนนะรอกูชน
แต่ เฟ่อะไรเฟ่เหรอ
เอามาก่อนในลันดาจักรวาลซานตะบอดด้วยไหว10 โลนะครับกล้องน้องอัดซาลาตลักเล่นเป็นแดงนะ
เห็นคนเดินมาอะไรไม่รู้ว่ามาไม่นะแต่คนเดินเข้ามากันหลายคนแบบเนี่ย ต่างก้าวตัวนะวัวคนเดินมาหลายคนนะ สวัสดีสมาชิกในช่อง YouTube 193คนด้วยนะครับ ปรับเสียงจัดไหมครับสมาชิกปรับเสียงจัดไหมครับ ปรับเสียงจัดไหมครับ ชัดไม่ชัดช่วยพิมพ์มาบอกด้วยมั้ยนะทางแอดมินก็จะได้เกขยายนะก็จะได้เกขยายนะ
เรามาบอลลันดาจักรวาลทรานสปอร์ตนะครับหรือว่าสิบล้อนะครับกล้องหนองอัดฟาร์มซาลาตอนหลักนะครับเล่นเป็นแดงนะครับตัวไม่ครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นแดงตัวนี้เป็นแดงนะ เป็นวัวไม่เป็นวัวไม่นะตามประวัติที่ก็ส่งมาตัวนี้เป็นวัวไม่นะครับ จนประเภทคลี่มือครับ
ละ เกิดถึงไม่ได้ยุ่งเลย
เปต่อมัดควัดเลียวอีกประเภทต่อมัดควัดเลียวนะครับ
ว่า ยากโหเนี่ย
รอยก้ามาก็คือเรื่องดาจักรวาลทานสปอร์ตหรือว่าไอ้สิบโลนะ
ว่า
เล่นไม่แดงนะเล่นไม่แดง
ที่มึงค่อยมากุน ช่วยยังตอนนี้แล้วนะเรื่องนะ ช่วยยังนะ
ไปจากมุก แยกเลยวันนั้น
ไอ้กันที่ว่าอะไรมาว่าอะไรมา
คนกันก่อนนะวันนี้ก่อนต้องมาต้องวันนี้แปด
ยี่ว่า
แปด
จะเปิดไปอยู่
หน้าบ้านนี้ในมีแปดเลยมีแปด วันนี้มีวัวเล่เป็นกูลิซี่นะ โอ้ไม่โกเล็กตัวไอ้จุฬา
หน้ามัน
บอกกันลังซาตันลังตัวไอ้ตัวบ้วน
เก่งๆเลย เล่นไม้แต่ว่า
โลก้าวเดินน้ำอีกโลก้าวเดินน้ำนะ
อย่างว่า
วันนี้ทุกคน
มันประกาศเปิดไม่มีที่ ยังตัวแดง
ก็คือลันดาจักรวาลทานสปอร์ตไอ้สิบโล เล่นไปแดงนะเล่นไปแดงนะตอนนี้เป็นหัวไม่นะตอนนี้เป็นหัวไม่ หัวตัวนี้เวทใหญ่นะเวทใหญ่รอ
ว่างแหมเปลือกรู้จัก ดีที่ไม่เล่นได้แล้ว
มาที่ว่าว่างกว่านี้นะ
ฮะ
ไปเลยปีนเลยนะวัน
แต่ว่าไปอยู่ตรงปียังงูเนาะ
เตา
จับ
ง่ายดี
จนเป็นไหม
ขึ้นได้ติมมังบัด
กิโลเลยกิโลเลย
ประมาณ400กับได้
ได้
เอาด้วยมา
ไปยังกิโล
ไม่ นี่
300 307 308
มาแล้วยาวมาแล้วนะครับยาวมาแล้วนะ
ก็ยาว
ยาวมาแล้วยาวมาแล้วนะ
เย้าอยู่ในวิจัยอยู่ว่า
ไปอ่ะ
หัวท่อ
แม่อยู่ในนี้แม่อยู่ในนี้
เดี๋ยวเขาไม่เข้าวันนี้อาจารย์
วันนี้ก็ไม่เข้าในบนกันวันนี้
นั่นมันมาจากได้ว่าเรื่องการทุบยาดามัน
จนใหญ่ก็ไม่หยุดเลย
เที่ยวการทุกวันอาจารย์เลย
ติมมังเรียกมังติมมังเรียกมังจ่ายไม่หยุดเลย
แม่งไหม แม่งไหม
เอา
ได้
โนดลังเข้าใจ
ซื้ออะไรนะ
โนล่างข้าววันชนะ นายเน่นในสายโกซ่องใจเจริญพ้น จากคุณปาพยอมนะหัวโกนี่เป็นหัวโกแรงนะหัวโกนี่เป็นหัวโกแรงเดิมมา120,000 บาท สวัสดีค่ะไปแล้วคือโนล่างข้าววันชนะเล่นไปดำ
จักรวาลจันทร์บอล10 โลเป็นเล็ก120,000 บาท
ก้าวมาตั้งเกินโนดลังก้าววันชนะนะ กองนายเน็ต จากคุณป้าพยอมจากคุณป้าพยอมนะ
ดาวตัวแดงไหมตัวดำนานี่ตรงนี้
ไม่น้ำเราอ่ะ
โนด
คู่ที่สองกับเตรียมไว้เซ็ตนะครับโนดเลี่ยงแพ็คผู้ไหวทองพลอย
สนามยีเลย
กับรายงานร้องรายวันกับผู้ไหวหมูคนในวิรุธ นะครับ320,000 บาทให้กับเตรียมไว้พร้อมด้วยคนที่สอง
ราคานะรอราคานะสมาชิกนะ
รอราคารอราคานะ สำหรับวันชนะนี่มีวันชนะนี่ชนะสีนี่โซ่รำกวางเลยไหมนะเป๋ไหมเป๋ไหมนะ จนประเภทต่อก้างไม่ว่าประเภทต่อก้างว่ากระดูกระเดียวดีว่านะเคยผ่านประสบการณ์การเจอน้ำนี้นะ
เอามาตอบไม่ใช่ที่โซ่ตัว
เล่ในตอนนี้เล่ล็อกวันนี้โก้เล่มาไกลๆเองนะเล่มาไกลๆกันนะ
ไม่จบเลยนะ
วันชนะนะ
ไม่ได้เดือนนึงได้มั้ยไม่ได้ที่หมู
สวัสดีสมาชิก272ท่านด้วยครับสวัสดีด้วยครับ
นี้นะแต่ว่า
20 วันได้นะ
หัวไม่นะ
สมาชิกข้ามมาเลยกว่ากดเลยกดติดตามด้วยนะครับของเราทุกท่านอยู่จนนะ
ต้องทำได้
นี่พบกับผมก่อนนะครับตาสี่ปันอยู่สนาม
7 ลาเลยครับ
บ้านหน้าเดิมอีกบ้านหน้าเดิมนะ สำหรับสนามยีเนี่ยพบกับผมนะครับพบกับผมก่อนนะ
วันนี้นะครับประธานกรรมการ
รอราคาอีกรอราคานะ
ได้แก่คุณอภิเดชเอกนาและกับผู้ที่พอ และกับรองด้วยกำลังโนกันแต่และกับประธานกรรมการชี้ขาด
ไปที่ตัวแดงก่อน
นะครับผู้พิพากษาประการใดนะครับ ทั้งสองท่านนี้จะเป็นผู้ตัดสินใจ นะครับ
ตัวดำนี่เคยนะนี่ต้องพ้นนะกาแฟไม่นะครับส่วนตัวลันดาแดงนี่ไม่นะสมาชิกนะ เปิดว่าเปิดรายการผู้แรกนะครับเดิมพันกัน 120,000 บาทนะ
เป็นวัวเปิดวัวเปิดรายการกูเลยเนี่ยเดิมพัน120,000 บาท120,000 บาทนะ ตัวลันดาคือลันดาจักรวาลตานซับโปนเลือ10 โลนะครับโค้งนายอัดบานซาลาตอนหลักนะ ส่วนตัวโน้ตลังเก้าโน้ตลังเก้าวันชนะนะ
การพร้อมด้วยจะเว่งบ้านโป้นะครับ
ตัวโน้ตคือโน้ตลังเก้าวันชนะครับนายเน็ต ขายโคซ่องชาเจริญพ้นจ้าพยมไอ้ป้าพยอมป้าพยอมนะ
นี่คือตัวลันดาตัวแดงครับลันดาจักรวาลด้านตาปอดหรือว่า10 ล้อนะครับ กองน้องอัดซาลาตอนหลักนะครับ ลันดาแดงนี่เป็นหวังไม่นะครับ
รอราคารอราคานะรอราคานะ
สมาชิกบุก ไม่ยอมไม่ยอม
ก้าวในจันร้องเลยไหม ขึ้นมันล็อกเลยนะ
คงจะไม่ประดู
ไม่บอกไอ้เดี๋ยว
ตีขึ้นเลย
ราคาตัวนี้ได้ยินเสียงแต่มือแดงไหมนะเสียงแต่มือแดงอยู่นะ
มาที่ตัวดำใช่ไหม
เรามาเล่นตัวโน้ตตัวดำ
ตัวล็อกตัวก็ไม่มีเลยว่าตัวแดงก็จะดีว่านะก็จะดีว่านะคิดนะ ก็จะดีว่านะ
ตัวโน้ตตัวดำในโน้ตล่างข้าววันชนะนะครับน้องเน็ตน้องในไก่โก้ต้องใจจะ
ราคาเมื่อแดงนะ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 
เรียกไปที่แดงนะสมาชิกนะ ตัวโน้ตตัวดำนี่เคยนานี้ต้องวนกับอะไรกาแฟไหมครับ ตัวดำในกับเก้าเลยตัวใหญ่ได้คิดนะสมาชิกนะ แดงต่อที่พวกเลย มาที่พวกเลยสมาชิกแดงต่อ
โอ้
แดงแดง
แดงต่ออาเลยแดงต่ออานะแดงต่ออานะ
แดงต่อที่มา
เปิดราคามาค่อนข้างลึกเลยนะเปิดราคาถึง5ต่อเลยเมื่อแดงนะ5ต่อเลย
แดงต่อที่มาแดงต่อที่มา
สี่ก็ต่ออีกสี่ก็ต่อนะสี่ก็ต่อนะ
แดงสี่ต่อ
เปิดราคาค่อนข้างห้างค่อนข้างลึกคิดกูแดงนะเปิดว่าเลยราคาค่อนข้างกลางลึกคิดนะ
จริงเหรอลงไปไหนก่อน
ขั้วรัว
ไม่ตายนะ
ราคาสี่ต่อสี่ต่อนะสี่ต่อนะสี่ต่อนะ
แดงต่อสี่แดงต่อสี่
แดงต่อเสียบแดงต่อสี่
ตัวลันดาแดงกันหัวไหมครับ
เดี๋ยวผมพาไปเลยตัวแดงคิดเหมือนแดงแต่อยู่ข้างรัวนะ
เอาเป็นว่าตัวดำไปไหมตัวแดงไหม
นี่คือตัวแดงนี่คือตัวแดงนะ
แดงสี่ต่อแดงสี่ต่อแดงต่อสี่
ราคาสี่ต่อสี่ต่อนะแดงต่อสี่นะ
ตัวดำ
27ก็ต่อมี27ก็ต่อนะ27ต่อดำโล27ต่อดำโลนะ
ต่อตามทุกเลยต่อตามทุกเลย
ไม่ลองผมจะไปปัดนี้
แดงต่อสองแดงต่อสอง
คนละที่ลอยแล้วดิ
การต้องไปว่า
การตั้งต่อว่าต่อก็นะ
โตไปโต โตไปโต
ไอ้
จริงไหม
ผมมาสี่ลองสี่ลองสี่ลองนะสี่ลองนะสี่ลองนะ
ต่อห้าสี่ลองครับ
บ้านเร็วๆไอ้เด็ก
ราคา5ต่อมี5ต่อนะราคายับขึ้นมา แดงต่อ5 4ลงแดงต่อ5 4ลงนะ
ต้องลอยๆกับมันตา
แดงหลักคมหลักก้อนเลยหลักคมหลักก้อนลาแดงตาโอ้ยดี เอาดำคมมามั่ง
แดงต้อง
ราคา4ต่อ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  ไอ้ดำป้าดำป้ามาดำป้าอัดมา ดำป้าอัดมาดำมา เฮ้ย ไล่ทำตาย่อมาซ่องต่อเลยซ่องต่อเลยซ่องต่อซ่องต่อ ดาวเองต่อร่องแดงต่อร่องนั่นเลยดำต้อยไปนะ
ดูกาแฟมันแล้วมันไหนที่
แป๊บเดียวมีเกียร์ไปล่างเลยนะ
ราคาแดงนะราคาแดง
ราคาหมื่นเอา1,100ต่อ1,100ต่อนะ1,100ต่อนะ1,100ต่อ1,100ต่อนะหมื่น11ต่อที่มาหนึ่งรองเนี่ยเลยราคาวะ แดงแดงรับไหม แดงติ้มไป
ราคาแดงนะราคาแดง
นี่กินเสื้อนะ ได้เสื้อจ้ามาแล้ว
ปัตเตอร์มีปัตเตอร์นะปัตเตอร์ผิวไหนเดียวนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ราคา1,100ต่อที่มาหนึ่งโลไอ้11ต่อที่มาหนึ่งโลนะ
ราคาแดงนะราคาแดง ชนบ้านเลยก็ต้องนาทีกันนะ
ไอ้ไรเนาะแกแดงต่อควักไว้ ราคา1,100ต่อ1,100ต่อ1,100ต่อนะ11ต่อที่มาหนึ่งโลนะ11ต่อที่มาหนึ่งโลนะ
เบียร์ตักโรยน่าจะจริงเลย
ไอ้แดงหลักก้อนหลักก้อยอมไป
มันเย็นนะ
ก้มขึ้นไปโอ้ยช่วยยังไงแดงนี่ ต่อเอาพักต่อ ตัวแดงจนช่วยตัวแดงจนช่วย ติ้มไปบ้าง ติ้มไป ราคา1,100ต่อมี1,100ต่อที่มาหนึ่งโลนะ1,100ต่อมาหนึ่งโลนะ แดงต่อ1,100ที่มาหนึ่งโลนะ เอาแดงขาวแดงขาวก้มมา
ไอ้แดงก็วักแล้ว
ไอ้แดงเกียร์ไป ไอ้แดงขึ้นไป
1,100ต่อ1,100ต่อนะ1,100ต่อนะ1,100ต่อนะ1,100ต่อที่มาหนึ่งโลนะ1,100ต่อมาหนึ่งโลนะ
ลอยลงลอยลง
แดงต่อ1,100ที่มาหนึ่งโลนะ
ราคาแดงนะราคาแดง
แดงต่อ1,100ที่มาหนึ่งโลนะ
2 ถึง 3 ครั้งนะเปไม่นะ
ชื่นใจกับนายยุทธนามคุก แดงติ้มไป แสบตาได้ปางกุ้ม
ไอ้แดงแกวกไป
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไอ้แดงขึ้นมา
เกลียดเลย
ไอ้แดงขึ้นไป
ดำมาล่างดำมาล่างดำมาล่างนะ
ขึ้นไป
ตาข้างอยู่นี่เมื่อกี้ปั่นลอยต่อปั่นลอยต่อนะเมื่อหน้าลอยต่อเมื่อหน้าลอยต่อเมื่อลอยต่อเมื่อลอยต่อดำไปแล้ว
ไปเดียว
เปียกไฟแล้ว
เปียกควายดำ
แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวนะ
ตัวกันวิ่งนะครับตัวกันวิ่ง
แดงรอชูมือนะแดงรอชูมือ
แดงลันดาจักรวาล
ตัวแดงลันดาจักรวาลตานสปอร์ตมีนะเรือ10 โลเรือ10 โลนะเป็นตัวได้มาเดียวเป็นตัวได้เดียวครับ
เดี๋ยวควายดำนะเดี๋ยวควายดำ
เราชนะเลยชนะมาเลยชนะมาเลย
แดงชนะ
แดงชนะครับแดงชนะแดงชนะนะ
แดงชนะนะ
ลันดาจักรวาล
ด้าน
ตานสปอร์ตนะตานสปอร์ตเรือ10 โลครับนายอัดบานซาลาตอนหลักเป็นฝ่ายนะ
ชนะในเวลา
คนไหนบานซา